คุณเคยเงยหน้ามองเสาชิงช้าในยามค่ำคืนบ้างไหม ยามที่แสงไฟสาดส่อง เงาของมันทาบทับบนพื้น ราวกับสิ่งมีชีวิตโบราณที่หลับไหล ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง เป็นเรื่องที่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เมื่อหลายปีก่อน ในคืนหนึ่งที่ฟ้าโปร่งดาวเต็มท้องฟ้า กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บริเวณโดยรอบเสาชิงช้า บันทึกภาพบางอย่างได้ สิ่งที่ปรากฏในภาพไม่ใช่รถยนต์ที่สัญจรไปมา ไม่ใช่ผู้คนที่เดินเล่นในยามดึก แต่เป็นเงา เงาขนาดใหญ่ รูปทรงคล้ายจานบิน ลอยเด่นอยู่เหนือเสาชิงช้า เงาที่ไม่สะท้อนแสงใดๆ ราวกับมันกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ภาพนั้นถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญมากมายพยายามหาคำอธิบาย บ้างก็ว่าเป็นความผิดพลาดของระบบ บ้างก็ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายรูปทรงที่ชัดเจน และตำแหน่งที่แน่ชัดของเงาปริศนานั้นได้ ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงปรากฏเฉพาะในกล้องวงจรปิดตัวนั้น ตัวอื่นกลับว่างเปล่า คืนแล้วคืนเล่าที่ผมกลับไปดูภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าเงาจานบินนั้นไม่ได้แค่ลอยอยู่เฉยๆ แต่มันกำลังเฝ้ามอง เฝ้ามองเสาชิงช้า เฝ้ามองกรุงเทพ เฝ้าโลกของเรา หรือบางทีมันอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างก็เป็นได้ มีคนเคยบอกผมว่า สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง แล้วคุณล่ะ เชื่อในสิ่งที่เห็นหรือเชื่อในสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ บางทีคำตอบของปริศนานี้อาจจะซ่อนอยู่ในการเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนที่มืดมิดที่สุดก็เป็นได้ ใครจะรู้ความจริงอาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด